สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับคุณครูต๋อมในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาลสอง เด็กๆตื่นกันแล้วใช่ไหมคะ หลายคนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเช็ดตัวให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะสวมใส่เสื้อผ้า หลายคนเก่งมากเลยเลือกเสื้อผ้าด้วยตนเอง สวมใส่เสื้อผ้าด้วยตนเองใช่ไหมคะ บางคนติดกระดุมเองใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆรับประทานอาหารเช้าทานข้าวให้หมดนะลูก แล้วที่สำคัญอย่าลืมทานผักใบเขียวด้วยนะคะ แล้วก็ทานนมด้วยนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงมันออกกำลังกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์จำนวนตัวเลขนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะคะ one ถึง ten พร้อมกันอ่าเด็กๆมาดูที่เลขหนึ่งเห็นไหมคะ พูดพร้อมกันค่ะ O N E one หนึ่ง ต่อมาเด็กๆมาดูที่เลขสองนะคะ พูดพร้อมกันลูก T W O two สอง ต่อมาเด็กๆมาดูที่เลขสามนะคะ พูดพร้อมกันลูก T H R E E three สาม ต่อมาเลขสี่นะคะ พูดพร้อมกันค่ะ F O U R four สี่ ต่อไปเลขห้านะคะ พูดพร้อมกันลูก F I V E five ห้า ต่อมาเด็กๆมาดูที่เลขหกนะคะ S I X six หก ต่อมาเด็กๆมาดูที่เลขเจ็ดนะคะ S E V E N seven เจ็ด ต่อมาเลขแปดนะคะ E I G H T eight แปด ต่อมาเด็กๆมาดูที่เลขเก้านะคะ N I N E nine เก้า และสุดท้ายนะคะ T E N ten สิบ คราวนี้เดี๋ยวเรามาใช้นิ้วนะคะ นับตัวเลขพร้อมกัน เด็กๆชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว one two three four five six seven eight nine ten อ่ะอีกครั้งค่ะ one two three four five six seven eight nine ten อ่ะเด็กๆไปฝึกทบทวนนะคะจำนวนตัวเลขหนึ่งถึงสิบกันด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์ในหมวดตัวอักษรตัว G กันนะคะอ่ะเด็กๆมาดูที่ภาพแรกนะคะ เป็นภาพสีเขียว G green สีเขียว เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันค่ะ G R E E N green สีเขียว ต่อมาเด็กๆมาดูที่ภาพแพะนะคะ G goat แพะ G O A T goat แพะ ต่อมาเด็กๆมาดูที่ภาพปืนนะคะ G กัน ปืน G U N กัน ปืน และสุดท้ายนะคะเป็นภาพ ยีราฟ G ยีราฟนะคะอ่ะสะกดพร้อมกันค่ะ G I R A F F E giraffe ยีราฟ คราวนี้เด็กๆหยิบหนังสือโฟนิกเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เด็กๆเปิดไปนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบเก้ามีเจ็ดนำเก้าเห็นไหมคะอ่าหนูเปิดมาเลยนะคะเขาให้เด็กๆเขียนตัวอักษรนะคะตามภาพที่เขากำหนดให้นะคะอ่ะเรามาดูที่ตัว S ก่อนเห็นไหมคะ S พิมพ์ใหญ่ S พิมพ์เล็กนะคะอ่ะเด็กๆมาดูภาพนะคะภาพคำศัพท์ที่อยู่ในหมวดอ่ะตัวอักษรตัว S ก็คือภาพแรก S sun ดวงอาทิตย์เห็นไหมคะอ่ะต่อไป S sub เรือดำน้ำ S spoon ช้อน แล้วก็ S snake งูอ่ะหนูก็เขียนตามรอยประนะลูก S พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ S พิมพ์เล็กให้คุณครูด้วยนะคะอ่ะต่อท้ายจากรอยประเห็นไหมคะอ่ะตัวอักษรตามเส้นประหนูก็เขียน freehand นะคะ เขียนให้คุณครูเลยนะคะอ่ะเขียนตัว S ลงไปนะคะ สักสาม สามตัวก็ได้นะคะอ่ะเขียนให้ครูต๋อมดูนะคะ เป็นตัวอย่าง หนูเขียนตามรอยประเสร็จแล้วหนูอาจจะเขียนอ่ะสักสามตัวแบบนี้นะคะ เขียนทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กเลยนะคะ อันนี้คุณครูทำตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะอ่ะต่อไปนะคะ มาดูที่ตัวอักษรตัว T กันบ้างนะคะอ่ะดูนะ มี T พิมพ์ใหญ่และ T พิมพ์เล็กเห็นไหมคะอ่ะมาดูภาพแรก T Tiger เสือ T Tub อ่าง T สิบ สิบ แล้วก็ T Tie ผูกนะคะอ่ะหนูก็เขียนเหมือนกันเลย เขียนตัว T พิมพ์ใหญ่แล้วก็ T พิมพ์เล็กนะคะ เสร็จแล้วมาดูที่ตัว U พิมพ์ใหญ่ U พิมพ์เล็กกันบ้างนะคะอ่ะมาดูรูปภาพนะคะ เขาจะมีเป็นภาพล่ม U umbrella ล่ม U up ขึ้น U under ข้างใต้เห็นไหมคะแล้วสุดท้าย U umpire ผู้ตัดสินนะคะหนูก็เขียนตัว U พิมพ์ใหญ่แล้วก็ U พิมพ์เล็กเขียนให้สวยงามให้อยู่ในเส้นนะคะเห็นไหมคะอ่ะอย่าออกนอกเส้นนะลูกนะ อ่ะต่อมานะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำใบงานเสริมวิชาภาษาอังกฤษของวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ อ่ะเด็กๆดูนะใบงานนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กที่กำหนดให้เห็นไหมคะอ่ะ หนูดูนะ ไอศครีม ink ใช่ไหมคะ ink แปลว่า หมึกน้ำหมึกนั่นเองนะคะอ่ะหนูก็เขียนตัว I ลงไปตามจุดที่เขาให้เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็น I พิมพ์ใหญ่นะคะหนูก็เขียนเลยนะคะเสร็จแล้วหนูก็มาเขียน I พิมพ์เล็กให้ด้วยนะคะอ่ะเขาจะมีจุดให้หนูก็เขียนให้ตรงจุดนะอ่ะเขียน I พิมพ์เล็กอันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่ะเขียนเสร็จแล้วมาดูข้างล่างเขาบอกว่าให้กากบาท ทับตัวอักษรตัว I พิมพ์ใหญ่นะคะและระบายสีตัวอักษร I พิมพ์เล็กอ่ะคราวนี้เรามาดูก่อนตัวไหน I พิมพ์ใหญ่ อ่ะเด็กๆสังเกตดูสิคะอ่ะถ้าเจอแล้วหนูก็กากบาทลงไปเลยนะคะกากบาท I พิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะอ่ะ ดูซิอยู่ตรงไหนอีกนะ I พิมพ์ใหญ่อยู่ตรงไหนอีกนะอ่ะกากบาทให้ถูกต้องนะลูกเห็นไหมคะ อ่ะคุณครูเจอทั้งหมดมันมีกี่ตัวนะ I พิมพ์ใหญ่อ่ะมาช่วยกันนับสิลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี I พิมพ์ใหญ่ห้าตัวใช่ไหมคะหนูก็กากบาทให้ครบนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าให้ระบายสีตัวอักษร I พิมพ์เล็ก อ่ะ ที่เหลือเด็กๆสังเกตจะเป็น I พิมพ์เล็กหมดเลยหนูก็ใช้สีนะคะระบาย ไปในช่องเห็นไหมคะเขาจะมีช่องวงกลมนะคะอ่ะอันนี้คือครูต๋อมยกตัวอย่างระบายสีให้เด็กๆดูนะคะอ่ะหนูก็ระบาย I พิมพ์เล็กระบายให้หมดเลย นะลูกนะอ่ะระบายแบบนี้นะลูกนะ อ่ะระบายให้สวยนะลูกนะอ่ะ ระบายให้ครบเลยนะคะข้างล่างหนูก็ระบายด้วย นะคะระบาย ไปที่ตัว I พิมพ์เล็ก นะคะค่อยๆระบายนะลูกนะ อ่ะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะ อ่ะหนูทำเสร็จแล้วใช่ไหมลูก คราวนี้มาดูเขาบอกว่าให้โยงเส้นเห็นไหมคะ จับคู่ภาพกับคำศัพท์เด็กๆดูจะมีภาพไอศครีมกับภาพ ink น้ำหมึกนะคะอ่ะไอศครีมเห็นไหมคะ เด็กๆมาดูที่คำศัพท์ก่อนแล้วกัน I N K ink น้ำหมึก แล้วก็ข้างล่างจะเป็นคำศัพท์ I C E แล้วก็ C R E A M ice cream นะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาโยงภาพกัน ภาพไอศครีมหนูก็โยงไปหาคำว่าไอศครีมนะคะ ส่วนภาพน้ำหมึกเห็นไหมคะ หนูก็โยงไปหาคำว่า ink I N K ink น้ำหมึกโยงให้ถูกต้องแบบนี้นะคะ เขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ ให้ถูกต้องด้วยนะลูกนะ ตัว I เขียนให้เสร็จเลยนะ ทั้ง I พิมพ์เล็กและ I พิมพ์ใหญ่นะคะอ่ะทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆขาอย่าลืมอยู่บ้านทบทวนคำศัพท์ด้วย ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ รักษาสุขภาพของร่างกาย รักษาความสะอาดของร่างกาย แล้วก็หมั่นออกกำลังกายด้วยนะคะ จะได้แข็งแรงค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า คลิปนี้คุณครูต๋อมลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ